เดี๋ยวเราก็จะมาชิมไส้กรอกหลังจากตากแดดเสร็จกันนะว่ามันชาชาลิ้นมีความรู้สึกฟินขนาดไหนนะคะก็เลือกมาใส่หม้ออบส่วนหนึ่งนะคะใครจะทอดก็ได้นะคะอันนี้แล้วแต่นะคะความสะดวกสบายของแต่ละบ้านนะคะ โอ้ท่านผู้ชมถ้าไม่ลองอย่างพี่ปูนะท่านผู้ชมจะไม่รู้หรอกนะคะว่ากลิ่นข้าวหมากเนี่ยนะคะ แล้วก็ส่วนผสมทั้งหลายที่พี่ปูใส่ไปเนี่ยนะ มันสุดยอดจริงอะลงตัวฮะ ท่านผู้ชมคะพี่ปูมีสันคอหมูนะคะประมาณหนึ่งกิโลกรัมนะคะเดี๋ยวพี่ปูจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะพี่ปูใส่เกลือลงไปหนึ่งช้อนชานะคะ ผงกระเทียมอีกหนึ่งช้อนชานะคะลูกพี่ปูไม่ชอบกระเทียมสดนะพี่ปูเลยใช้กระเทียมผงใส่ไปนะคะ แล้วก็พริกไทยอีกหนึ่งช้อนชานะคะ ผงหม่าล่าพี่ปูใส่ไปสี่ช้อนชาเลยนะคะอยากชาแค่ไหนใส่เข้าไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยแป้งข้าวหมากนะคะพี่ปูซื้อมานะคะจากตลาดนัดนะคะใส่ไปหมดกระปุกเลย คลุกเคล้านะคะทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ เกือบลืมบอกนะคะพี่ปูใส่ผงปรุงรสไปอีกสามช้อนชานะคะพี่ปูใส่เหล้าจีนไปประมาณเท่านี้นะคะแหมที่เหลือจะเอาไว้กรึบตะละลึบกรึบกรึบหลังจากหมักไว้หนึ่งคืนนะคะหน้าตาหมูของเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ พี่ปูก็มีไส้หมูนะคะเขาเรียกว่าไส้หมูแช่เกลือนะคะที่ซื้อมาจากแมคโครเนี่ยนะคะแล้วพี่ปูใส่ฟิตไว้นะคะ ท่านผู้ชมก็ดึงมาให้เอ่อเกือบสุดแบบนี้นะคะเวลาเรายัดเนี่ยนะคะมันจะง่ายนะคะ พี่ปูก็ทำกินแบบง่ายๆนะคะทำแบบครัวเรือนก็แล้วกันนะ เครื่องเทศนะใครชอบกินอะไรก็ใส่ไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะไส้กรอกหมาล่าของพี่ปูนะคะสุดยอดนะคะกินกันให้ปากชาลิ้นชากันไปเลยค่ะ เป็นไงคะไส้กรอกแดดเดียวของพี่ปูนะคะสี่โมงเช้าถึงสี่โมงเย็นดูสภาพเขาสิคะ แหมตั้งแต่ทำคลิปสั้นนะพี่ปูไม่ได้พูดคำว่าปิดคลิปกันเลยดีกว่านะคะถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้พี่ปูด้วยนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะโอ้โหท่านผู้ชมคะอร่อยจริงนะคะอุ้ย กลัวท่านผู้ชมไม่เชื่อนะเดี๋ยวพี่ปูชิมให้ดูก็แล้วกันเอาชิ้นนี้แหละ ไม่น่าเชื่อพี่ปูจะฝีมือดีขนาดนี้เนาะ อร่อยสุดๆค่ะขอบอก ลิ้นชาลิ้นชา